มีไม่กี่คนหรอกครับที่รู้จักร้านนี้ทุกคนดูร้านกันดีครับนึกว่าอยู่เกาหลีบอกเลยห้ามพลาดคลิปนี้มาเริ่มกันเลยครับพิกัดร้านนี้อยู่ที่อนุสาวรีย์ชื่อร้านชอนซันได้ feel เกาหลีสุดๆเลยครับทุกคนเข้ามาไม่รอช้าครับสั่งอาหารกันเลยอันแรกซุปเต้าหู้อ่อนเกาหลีชุนดูบุแล้วก็ฮิมบะ
บุกิไส้ชีส
รามยอนเผ็ดเกาหลีไก่ทอดซอสครีมหัวหอมแล้วก็สุดท้ายเซตหมูย่างเกาหลีวันนี้จุกๆแล้วจานที่เขาให้ไก่มาชิ้นใหญ่มากครับราดซอสครีมตัดเลี่ยนด้วยหัวหอมขอพูดคำหยาบได้ไหมอร่อยชิบหายต่อมาเป็นซุปเต้าหู้มีไข่ด้วยทุกคนเต้าหู้คือเด้งนุ่มไม่เคยกินมาก่อนเลยคือผมว่าเมนูนี้มันแปลกนะแต่โคตรอร่อยเขาทำได้ไงวะ
ดูสิโคตรน่ากินเลยอะ
มาดูกันต่อมา อันนี้คือคิมบับเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วครับ กินได้เลยเพียวๆ มีผักกรอบๆรสเผ็ดนิดๆ อันนี้คือผมเหมาคนเดียวหมดจานนะบอกเลย อันต่อไปคือเต้าบกิไส้ชีสบอกตรงๆ อันนี้ผมไม่เคยกินบอกครั้งแรกเหมือนไส้กรอกแต่ไม่ใช่เว้ย ด้านในมันคือแป้ง และมันมีชีสอยู่ข้างใน แล้วซอสมันเข้มข้นมาก เออมันแปลกดีว่ะ ขอหยาบเลยอร่อยชิบหายจานต่อมาก็รามยอนเผ็ดเกาหลีจานนี้คือจัดมาให้เต็มอ่ะสามจานก็อิ่มแล้วตายตายตายไก่ทอดคือแน่นรามยอนคือเผ็ดได้ใจสุดท้องจะแตกแล้วแต่ยังไม่จบเซตสุดท้ายหมูย่างเกาหลีคือหญิงชอบจานนี้มากแต่ผมคืออิ่มไม่ไหวแล้วให้หมูสามชั้นมาย่าง
เขา